เอาเลย
เออ
มองเป้าตลอดโฟกัสเป้า
เออ
ทีนี้แขนมันจะยกบิดด้านข้างอย่างเดียว ไปตรง
อืมเออ
ขาดการมองเป้าตอนจบ
เอ้ยเออ
หมุน ข้างหน้านะเขาทำยังไง
อืม
ทำให้ดีกว่าเขา
ไป เออ
ไปต่อละ เขาทำไงทำให้ดีกว่าเขา
เออ
ดีไปที่หนึ่งงานต้องดีกว่า
เอา เออ
มองเป้าด้วย
โอเคไป
ตอนจบมองเป้าอีกที ตอนก่อนจะเตะมองเพดานทำไมไม่รู้
เออ
有人说。
ไปต่อ
เอามา
สูงสูงมากเลยแต่ไม่แม่นสูงแต่ไม่แม่น แปลว่ากูจับสูงได้อีกเนี่ย ลองดูปึ๊บ
เออ
โอเคไป เพิ่มความสะโพก ดีอีกคนละ3รอบนะ
เอา
สูงขึ้น เล็งให้ถูก
อืม
ดีทำได้ดีกว่านี้ เฮ้ยต้องดีกว่านี้ดิ
อืม
ทีนี้ตอนวางอ่ะอย่าเพิ่งแผ่ว ไปให้ครบรอบแล้ววาง
อืมอืม
นั่นแหละดีขึ้นว่ะ
อ่ะ
ทีนี้ขามันขัดกันอยู่ตอนเริ่มขาต้องเปิด มาอีก
อืม อืม
อีก ดี
อืม
อีกขึ้นมา
อืม
โอเค เมื่อกี้ดีกว่านี้นะ
อืม
คราวนี้มัน ขึ้นตั้งแต่แรกเลยเมื่อกี้มันเตะแล้วมันค่อยขึ้น
อืม อืม
อย่าตื่นเต้นดีแล้วดีแล้วดีแล้วอีกสองที
อืมไป อืม
บิดตัวด้วย เตะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ดีสุดแต่ไม่โดนขอโดน
อืม
โอเค
ไป
มา เข้าสะโพก เข้ากว่านี้ รอบได้แล้ว
อืม
รอบได้ทีเนี้ยเอวอ่ะมันเหมือนมันบิดแล้วมันยักไหล่แล้วรอบ มันเลยไม่ช่วยในการส่งแรงบิด ลองบิดเต็มๆแบบไม่ต้องยักไหล่ฟรีๆ
อืม
ดีมา เบาๆฟรีๆ
อืม
มาดู สุดท้ายใช่ไหม ตั้งกัน